จะบอกว่าวันนี้อิ่มอกอิ่มใจมากๆนะครับ นอกจากว่าเราจะได้มาไหว้พระกันแล้วเนี่ย ที่สำคัญคือเราเจอผู้หลักผู้ใหญ่เยอะมาก แล้วก็พี่ๆน้องๆในวงการเวิร์กพอยต์บ้านเวิร์กพอยต์ของเรา จะบอกว่าอบอุ่นแล้วก็มีความสุขมากๆครับผมอ่าเป็นไงฮะ
สำหรับผมนี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมเนาะแล้วก็รู้สึกว่าอิ่มบุญมากๆ และที่สำคัญก็คือนานๆทีจะได้เห็นทั้งบริษัททั้ง Workpoint เนี่ยมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็รู้สึกว่า Workpoint นี่ number one ครับผม
จริงๆผมรู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าจริงๆไม่ค่อยได้ร่วมบวงสรวงบ่อยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นแบบ เรื่องงานยามดีครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็แบบได้เจอทุกคนแบบเยอะมากๆก็รู้รู้รู้สึกว่าแบบพลังแบบยิ่งใหญ่มากๆครับผม
ครับผม สวัสดีครับ ก็วันนี้ได้รู้สึกปลื้มปริ่มมากครับผมก็ในการที่มารวมตัวกัน แล้วก็ทำบุญไปด้วยกัน ก็หวังว่า บริษัทเราจะรวยๆเฮงๆ ไปด้วยกันนะครับ
ครับผมก็รู้สึกว่าได้รับพลังงานมาเต็มที่มากๆเลยครับผมแล้วก็พร้อมที่จะลุยงานต่อแล้วครับ ตลอดทั้งปีหน้าแล้วก็ปีนี้ด้วยนะครับผม
ครับก็สนุกมากๆครับผมอ่ามีเป็นอะไรประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับผมมากๆเลยครับ
ครับผมก็รู้สึกเป็นเหมือนการแบบทำบุญครอบครัวเนาะเพราะว่าก็มีพี่ๆน้องๆที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกแล้วก็ต่อให้ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะวันนี้ก็ค่อนข้างแบบแดดไม่แรงมากก็ไม่มีฝนก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆเลยนะครับก็ยังไงขอให้ Workpoint แล้วก็พวกเราทุกๆคนปังๆกันไปนะครับผมขอบคุณครับ